ถ่ายดิถ่ายดิ
ฮิตเลอร์
พ่อมึงอะกูสะพานโคก
อย่าเพิ่งเท่านี้
พ่อมึงอะ ไอ้มันไม่
ซูมไปดูไหม
ต้องทำใจเว้ย
อะไรอ่ะ
นู่นข้างล่าง
ภาพเบลอร์
เบอร์จัดแต่ก็ไก่นะ
ไปต่อ
ก็เบลอร์
ถึงครึ่งทางแล้วก็เฮียแล้วไปก็ต่อ
โอเค
เอ้ยปิงปอง
รับรองได้ไปหาหมอ
โอ้ตับใจกูตับ โอ้ย
ใช่ไหม
ฝึกวิทยายุทธ แบบกังฟูแพนด้า
กองไปสุดจังกอง
ยัง
มีอีกว่า
ใช่
ไปอีก
หลังจากงูค่ะ พญานาค ตัวสีขาวก็ยังมี ฮะ ขาสั่นเลยอ่ะ ขาสั่นเลยอ่ะ
พักกัน
ทั้งหมดแล้วเหรอ เออเดินไม่สุด
โน่ สู้ๆเพื่อน
เย้
อีก500ขั้น
ยังมีอีก
ยังมีอีกอ่ะ
ใช่ ขั้นก่อนหน้านี้อ่ะมันอันนั้นมันยังไม่ถึง600มันแค่100กว่าเอง
200 250
ไม่เหนื่อย เออใช่ เซฟ
ไม่ได้บอกว่ายังไงวะ
เตรียมตัว หมอโรคหมอข้อเท้า ไม่ลงเหรอ ไว้อีกเหรอ เออก็ฉันก็ยังคนอยู่ แจม
ไป
ยังมีอีกอยู่
แต่ว่าก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่า
งูขาวยังมีอีกอยู่
ตรงงูขาวอ่ะ โอ้ไว้
ใช่ยังมีอีกล่ะ
สู้ๆ
พวกเรามีหลักฐานกับ
อีกนิดเดียวก็ล้ม
ทำไมตอนลงมันเหนื่อยน้อยกว่า
มันเหนื่อยมากกว่าอยู่แล้วอ่ะเพราะว่ามันสะสมตั้งแต่ตอนเริ่มเลย อีกไม่กี่ขั้น อย่าสะดุดล้ม
อีกไม่กี่ชั้นใช่ อีกประมาณ
ใช่ไหมเท่าเนี้ยที่เราเหยียบอยู่เนี่ย3 ตึก
เรารู้ไหมว่าเราคิดอะไร ขวดน้ำ
ใช่ไหมนี่คือตึก3 ชั้น
ตึกสามชั้น V2 ไงล่ะ V2 เวอร์ชันที่สามารถปีนได้
แต่ ข้างบน6 ชั้น
เธอสนใจกินขวดน้ำไหม
เอาเดี๋ยว30 นาทีพอแท้
ไปซื้อน้ำก่อน นัดกินลงปะ กินได้จริงนะ อ้าวทิ้งกูอีกแม่ง ขาปวดแล้วนะอยากให้บนโลกนี้มีเทพนิกาจะได้ให้เปลี่ยนพื้นอันนี้เป็นยางแล้วก็
โดดลงไป
เวลาลงสามารถกิ้งลงไปได้เลย
ขากูสั่น
เหมือนกัน ถ้าบนโลกนี้มีเทพนิกาแล้วใช่ไหม
ตอนนี้กูถ่ายวิดีโออยู่ อู้4 นาทีแล้วอ่ะ ลงมา4 นาทีเลยอ่ะ กินเข้าไปอีก อุ้ยเชี่ย โอ้ขาสั่น
เรือไม่ลงไปอ่ะ
<laughs> เมฆ เอามา
เตะลงมาเลย
กูสิรับได้ปะเนี่ย
ไม่ได้หรอก
ไอ้เหี้ยกูรับได้
ขวดน้ำมันกิ้งไปได้แค่ประมาณ
ฟุก ไปรอซะ เก็บไว้นะ
เดี๋ยว
อ่ะเราบอลละ ขากูสั่นเนาะแม่ง
โอ้ยอีกเยอะเลย
เอาบอลมานี่หน่อย
ไม่เป็นไรเพื่อน
ไม่เราไม่ได้ทำอะไร
เนี่ย
<laughs>
ไม่กลัวตายเลยเย็ดแม่ ผ่านเหี้ยอะไรมาเยอะละ 564 ขั้น ไปกันต่อ
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
ว้าว
อ้าว มีเรื่องให้อีกอยู่
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอ้โห
เออ
มันสีคือมันต่ำเนี่ย เอาไปมา
พี่เก่งทำไมหยุดล่ะ
นั่นที่ว่าสิขึ้นดีว่ามันเมื่อย
ขึ้นไปต่อเลยไอ้
เหนื่อยไหมน้อง
มีทั้งหมด 654 ขั้น
ยังไม่ถึงป้ายเลย หนูนับได้ไง
นู่นไม่มีทางบอกอยู่
ออฟค่ะ
กูถึงแล้ว
สรุปใช้เวลากี่นาที
เกือบ 8 นาที ได้เวลา เย้ ขั้นสุดท้าย ไปแล้ว